แรงสั่นสะเทือนจาก Fed ดอกเบี้ยจริง คือราคาทองจริง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมเวลา Fed ขยับอัตราดอกเบี้ยขึ้นหรือลงเพียงนิดเดียว ราคาทองคำถึงสะเทือนรุนแรงราวกับแผ่นดินไหว ทั้งที่ทองเองไม่ได้สร้างดอกเบี้ย ไม่ได้มีเงินปันผล แต่กลับกลายเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนทั่วโลกแห่กันเข้าซื้อในบางช่วง และรีบเทขายในบางเวลา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เกี่ยวพันกับสิ่งที่เราเรียกว่า ดอกเบี้ยจริง หรือที่ต่างประเทศใช้คำว่า Real Yield ปัญหาคือหลายครั้งเราติดตามข่าวดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Fed แต่เรากลับลืมมองปัจจัยสำคัญว่า แท้จริงแล้ว ตลาดทองตอบสนองต่อดอกเบี้ยที่แท้จริงมากกว่า และมันแตกต่างจากดอกเบี้ยที่เรามักเห็นในข่าวอย่างไรล่ะ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิด นักลงทุนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่า ถ้า Fed ขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ทองคำต้องร่วงทันที เพราะต้นทุนการถือทองสูงขึ้นเมื่อเทียบกับการฝากเงินหรือซื้อพันธบัตร แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ทองคำจับตาไม่ใช่เพียง ดอกเบี้ยที่ตั้งไว้ แต่คือ ดอกเบี้ยจริง ซึ่งหมายถึงดอกเบี้ยที่ถูกหักด้วยอัตราเงินเฟ้อ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 5%แต่เงินเฟ้ออยู่ที่ 6%นั่นหมายความว่า ดอกเบี้ยจริงยังเป็นลบ คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ แม้ Fed จะขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง 5%แต่ถ้าเงินเฟ้อยังแรงกว่า มันก็เหมือนกับเรายังเสียกำลังซื้อไปเรื่อย ๆ อยู่ดี ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปกป้องมูลค่าในระยะยาว ก็เลยกลายเป็นที่หลบภัยที่ทุกคนวิ่งเข้าหา แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหาคือ Fed กำลังเจอแรงกดดันจากทั้งสองด้าน ด้านหนึ่ง เงินเฟ้อดูเหมือนจะเริ่มชะลอ แต่ก็ยังไม่ต่ำพอที่จะทำให้สบายใจ อีกด้าน เศรษฐกิจกำลังเผชิญแรงกดดันจากต้นทุนกู้ยืมที่สูงขึ้น การใช้จ่ายชะลอตัว ตลาดแรงงานเริ่มมีรอยร้าว และที่สำคัญ ดอลลาร์ที่แข็งค่ากำลังบีบประเทศเกิดใหม่ รวมถึงค่าเงินบาทของเราให้ผันผวนหนัก ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่า แล้วทำไมราคาทองไม่ตกไปกว่านี้ ทั้งๆที่ดอกเบี้ยก็สูง ดอลลาร์ก็แข็ง นี่คือความขัดแย้งที่น่าสนใจ เพราะทองคำไม่ได้มองแค่ปัจจุบัน แต่มันมองอนาคต ถ้าตลาดเชื่อว่า Fed จะต้องลดดอกเบี้ยในอีกไม่กี่เดือน ข้างหน้า แม้วันนี้ Fed จะพูดแข็งแกร่งแค่ไหน นักลงทุนก็พร้อมจะเข้าซื้อทองเพื่อรอวันนั้น ในช่วงที่ผ่านมาหลังการประชุม Fed เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ดอกเบี้ยที่แท้จริงยังสูง แต่ราคาทองกลับกระโดดขึ้นแรง เพราะตลาดเชื่อว่า Fed เริ่มลังเล และสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้ว่าการพูดออกมา ก็มากพอที่จะทำให้นักลงทุนอ่านเกมไปอีกทาง นี่คือการเปิดเผยความจริงที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง Fed ดอกเบี้ย และทองคำไม่ใช่สมการง่ายๆ แบบที่ตำราการเงินเล่มใดจะเขียนไว้ แต่เป็นเหมือนสนามพลังที่ดึงและผลักกันตลอดเวลา แล้วจุดพลิกผันคืออะไร ถ้าวันหนึ่ง Fed ยังฝืนถือดอกเบี้ยสูง แต่เศรษฐกิจสหรัฐเริ่มแสดงสัญญาณถดถอย ความเชื่อของตลาดจะเปลี่ยนทันที นักลงทุนจะมองว่า Fed ไม่สามารถคุมเงินเฟ้อได้โดยไม่ทำลายเศรษฐกิจ และนั่นคือจุดที่ทองคำอาจพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญแบบไม่หันกลับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาไม่ใช่แค่ข่าวว่า Fed ขึ้นหรือลดดอกเบี้ย แต่คือดอกเบี้ยจริงหลังหักเงินเฟ้อ และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ ความคาดหวังของตลาดต่ออนาคต เพราะทองคำไม่เคยซื้อวันนี้ เพราะวันนี้ แต่มันถูกซื้อเพื่อความมั่นคงในวันพรุ่งนี้ คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูสิครับ ถ้า Fed ประกาศคงดอกเบี้ย แต่ตลาดเชื่อว่าอีก 3 เดือน Fed ต้องยอมลด ทองจะไปทางไหน แล้วถ้าดอลลาร์ยังแข็งไม่หยุด ค่าเงินบาทเราจะไหวไหม ถ้าคุณเก็บเงินสดไว้ แต่เงินเฟ้อยังกัดกินทุกเดือนทุกเดือน สุดท้ายใครกันแน่ที่เป็นผู้ชนะ คำตอบเหล่านี้อาจทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า ทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลือง แต่คือสัญญาณชีพจรของเศรษฐกิจโลก และนี่คือเพียงแค่ตอนแรกของซีรีส์เมื่อ Fed สั่นสะเทือน ตอนต่อไปเราจะไปเจาะลึกศึกระหว่างดอลลาร์กับทองคำว่าทำไมสองสิ่งที่เหมือนจะเป็นศัตรูตลอดกาลบางครั้งกลับเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ อย่าพลาดนะครับ และคุณผู้ฟังล่ะคิดว่า Fed จะเลือกอะไรต่อไป จะยังขึ้นดอกเบี้ยเพื่อฆ่าเงินเฟ้อ หรือจะยอมอ่อนแรงเพื่อพยุงเศรษฐกิจ และทองคำจะตอบสนองอย่างไร
ดอลลาร์ปะทะทองคำศึกพี่น้องต่างขั้วที่โลกต้องจับตา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกการเงินที่ซับซ้อน บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นขั้วตรงข้าม แท้จริงแล้วอาจเป็นคู่หูที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน เวลาพูดถึงทองคำกับดอลลาร์สหรัฐ หลายคนคงท่องกันได้ขึ้นใจว่า ดอลลาร์แข็งเมื่อไหร่ ราคาทองต้องลงทุกที และพอทองคำขึ้น ดอลลาร์ก็ต้องอ่อน แต่คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ ว่าหลายครั้งสองสิ่งนี้กลับพุ่งขึ้นพร้อมกัน หรือบางช่วงเวลาก็ร่วงพร้อมกัน จนทำให้เราเริ่มสงสัยว่ากฎที่เคยเชื่อมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นี่แหละครับคือปัญหาแรก การมองความสัมพันธ์ระหว่างทองกับดอลลาร์แบบเส้นตรงมากเกินไป เราถูกสอนว่าดอลลาร์คือคู่แข่งของทอง เพราะเวลาค่าเงินแข็ง คนก็อยากถือเงินสด ไม่อยากถือทอง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกอย่างมันไม่ง่ายแบบนั้น ลองนึกภาพดูครับ ช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์เงินโลก ดอลลาร์ก็แข็งขึ้น เพราะนักลงทุนแห่เข้าหาความปลอดภัย แต่ในเวลาเดียวกัน ทองคำก็ถูกมองเป็นสินทรัพย์หลบภัยเช่นกัน ผลลัพธ์ก็คือ ทั้งดอลลาร์และทองคำต่างพุ่งขึ้นพร้อมกัน ทั้งที่ควรจะวิ่งคนละทาง นี่คือความขัดแย้งที่นักลงทุนจำนวนไม่น้อย พลาดท่า เพราะใช้สมการเก่ามาอธิบายโลกใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้ก็คือความเชื่อมั่นของตลาด ถ้าคนทั่วโลกเชื่อมั่นในดอลลาร์ว่าเป็นสกุลเงินปลอดภัย ก็จะซื้อดอลลาร์จนแข็งค่า แต่ในยามที่โลกเผชิญความเสี่ยงใหญ่ ไม่ว่าจะสงคราม เศรษฐกิจถดถอย หรือความไม่แน่นอนทางการเมือง ทองคำก็ถูกซื้อขึ้นมาพร้อมกัน เพราะทุกคนอยากเก็บของที่ไม่มีใครควบคุมได้ นี่คือการเปิดเผยความจริง ดอลลาร์กับทองไม่ได้เป็นศัตรูตลอดเวลา แต่พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องที่บางครั้งก็ทะเลาะกัน บางครั้งก็จับมือกันปกป้องผู้คนจากความไม่แน่นอน แล้วจุดพลิกผันคืออะไร สมมุติว่าดอลลาร์ยังคงแข็งแรงต่อไป เพราะเศรษฐกิจสหรัฐดูดีกว่าประเทศอื่น แต่ในเวลาเดียวกัน เงินเฟ้อยังไม่หายไป และ Fed ยังลังเลที่จะลดดอกเบี้ย นักลงทุนทั่วโลกอาจตัดสินใจถือทองควบคู่กับดอลลาร์ กลายเป็นว่าศัตรูเก่ามาเดินเคียงกัน กลายเป็นเกราะสองชั้นของนักลงทุน นี่คือสิ่งที่ทำให้ตลาดยุคนี้เดายากและตื่นเต้นกว่าที่เคย คุณผู้ฟังอาจกำลังคิดเหมือนผมว่า ถ้าทั้งทองคำและดอลลาร์ขึ้นพร้อมกัน แล้วสินทรัพย์อื่นๆ อย่างหุ้นหรือน้ำมันจะไปในทิศทางไหน ก่อนจะไปต่อ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหันไปดูราคาทองวันนี้ เปรียบเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ แล้วถามตัวเองว่า นี่คือสัญญาณบอกอนาคต หรือเพียงแต่ภาพลวงตาที่จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด แล้วในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกถึงการเมืองสหรัฐ และแรงกดดันที่ซ่อนอยู่หลัง Fed เพราะบอกเลยครับว่า ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องของเกมอำนาจที่อาจทำให้ Fed ไม่สามารถเดินตามเส้นทางของตัวเองได้ คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ คุณเชื่อว่าดอลลาร์กับทองคำคือศัตรูตลอดกาลหรือจริง ๆ แล้ว พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องที่พร้อมจับมือกันเวลาที่โลกกำลังสั่นสะเทือน ฝากความเห็นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปในซีรีส์เมื่อ Fed สั่นคลอน ที่จะพาเราเข้าใจเกมลึกๆ ของดอกเบี้ย ดอลลาร์ และทองคำไปพร้อมกัน
การเมืองสหรัฐและแรงกดดันที่ซ่อนอยู่หลัง Fed คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกของการเงินไม่ได้มีแค่ตัวเลขเงินเฟ้อหรือการขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้นที่ขับเคลื่อนตลาด แต่เบื้องหลังยังมีพลังที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้กัน นั่นก็คือการเมืองสหรัฐอเมริกา หลายครั้งเราอาจได้ยินว่า Fed เป็นองค์กรอิสระไม่ขึ้นตรงกับใคร ตัดสินใจตามข้อมูลเศรษฐกิจล้วนๆ แต่ในความเป็นจริงคุณผู้ฟังครับ Fed เองก็อยู่ท่ามกลางแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากทำเนียบขาว ทั้งจากสภาคองเกรส ทั้งจากเสียงโวยวายของประชาชนที่บอกว่าค่าครองชีพสูงเกินไป และนี่คือปัญหาสำคัญ ถ้า Fed ยึดหลักวิชาการเงินอย่างเดียว เศรษฐกิจจริงอาจเจ็บปวด แต่ถ้า Fed ยอมโอนอ่อนต่อการเมืองและลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป ความเชื่อมั่นของตลาดก็อาจพังทลาย และทองคำจะตอบสนองยังไง ผมอยากชวนคุณผู้ฟังนึกภาพเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ย้อนกลับไปช่วงปี 70 วิกฤตเงินเฟ้อในอเมริกาพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ตอนนั้นรัฐบาลกดดัน Fed อย่างหนักไม่ให้ขึ้นดอกเบี้ยแรงเกินไป เพราะกลัวเศรษฐกิจถดถอย ผลลัพธ์คืออะไรครับ เงินเฟ้อกลับยืดเยื้อ เศรษฐกิจไม่โต แถมคนอเมริกันยังเจ็บตัวหนัก สุดท้าย ทองคำทะยานขึ้นไปหลายเท่าตัว เพราะนักลงทุนไม่เชื่อมั่นในนโยบายการเงินอีกต่อไป เนี่ยคือความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ครับ ระหว่างการเมืองที่ต้องการคะแนนเสียง กับ Fed ที่ต้องการคุมเงินเฟ้อ มันคือการดึงเชือกระหว่างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งอยากกดดอกเบี้ยให้คนกู้เงินง่ายขึ้น อีกฝั่งอยากขึ้นดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพในระยะยาว แล้วสุดท้ายใครจะชนะ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดไม่ใช่ดอกเบี้ยสูง แต่คือ Fed ที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางอย่างไม่เต็มใจ หากวันหนึ่งประธานาธิบดีหรือสมาชิกสภาออกมาพูดเสียงดังว่า Fed ต้องลดดอกเบี้ยไม่งั้นเศรษฐกิจจะพัง แต่ในมุมของ Fed เขาเห็นว่าเงินเฟ้อยังไม่ปลอดภัย สถานการณ์แบบนี้จะสร้างความไม่แน่นอนสูงสุดให้ตลาด นี่แหละครับคือการเปิดเผยความจริงว่า การเมืองสหรัฐสามารถสั่นคลอนเสาหลักของระบบการเงินได้ แม้จะบอกว่า Fed อิสระ แต่แรงกดดันจากสังคมและรัฐบาลก็เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดออกมา แล้วจุดพลิกผันที่แท้จริงอาจอยู่ตรงนี้ครับ ถ้า Fed ถูกกดดันจนต้องตัดสินใจลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป เงินเฟ้ออาจกลับมาแรงกว่าเดิม ความเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐอาจสั่นคลอน และนั่นคือสัญญาณที่ทองคำรอคอย ทองอาจไม่ใช่แค่ขึ้นธรรมดา แต่เป็นการพุ่งแบบที่โลกทั้งใบหันกลับมาจับตามองอีกครั้ง ในทางกลับกัน ถ้า Fed เลือกแข็งขืนไม่ยอมตามการเมือง ยอมให้เศรษฐกิจชะลอ ยอมให้ตลาดแรงงานสะดุด คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ความเจ็บปวดที่ตามมาในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจะขนาดไหน ราคาสินค้าลดลงจริง แต่ตำแหน่งงานหายไป ความไม่พอใจในสังคมจะปะทุขึ้นมา และเมื่อความไม่แน่นอนทางการเมืองรุนแรง ทองคำก็ยังเป็นตัวเลือกที่หลายคนจะไม่ยอมปล่อยมือ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าฝั่งไหนจะชนะ ทองคำก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเกราะป้องกันภัยของคนที่มองการไกล คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูสิว่า คุณเชื่อในความเป็นอิสระของ Fed จริงๆไหม หรือคุณคิดว่าในที่สุดแล้วการเมืองสหรัฐจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของดอกเบี้ย ดอลลาร์ และทองคำ คำตอบอาจไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว แต่สิ่งที่แน่คือ เมื่อใดที่ Fed สั่นคลอน เมื่อนั้นทองคำมักจะเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ และนี่คือตอนที่ 3 ของซีรีส์เมื่อ Fed สั่นคลอน ในตอนต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเงินเฟ้อจริง ๆ นั่นคือ เงินเฟ้อที่มองไม่เห็น หรือความคาดหวังของตลาดที่อาจสำคัญยิ่งกว่าตัวเลขจริงซะอีก อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วคุณผู้ฟังคิดยังไงกับแรงกดดันทางการเมืองที่มีต่อ Fed ถ้า Fed ไม่ใช่ผู้กำหนดเส้นทางจริง ๆ แต่เป็นการเมืองต่างหากที่กุมเกม เราควรจัดการพอร์ตทองคำของเรายังไงดี มาฟังตอนต่อไปพร้อมกันครับ แล้วคุณจะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าทองคำไม่ได้เป็นเพียงโลหะ แต่คือเครื่องชี้วัดความมั่นคงของโลกทั้งใบ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่รัฐบาลสหรัฐประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมา เรามักจะเห็นพาดหัวข่าวว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีราคาสินค้าและบริการส่วนบุคคลเปลี่ยนแปลงยังไง แต่ปัญหาคือตัวเลขเหล่านี้มันอาจจะบอกเล่าเพียงครึ่งเดียวของเรื่องจริงเท่านั้น ปัญหาคืออะไร เวลาตัวเลขเงินเฟ้อรายเดือนออกมา ถ้าเห็นว่าต่ำลงนิดหน่อย หลายคนก็ถอนหายใจโล่งอก บอกว่าเฮ้อ เงินเฟ้อเริ่มคลายแล้ว ราคาทองคงจะร่วงลง แต่ในความจริงคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ตลาดจับตาไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ประกาศออกมา แต่คือสิ่งที่ผู้คนคาดหวัง ว่าเงินเฟ้อจะเดินไปทิศทางไหน ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าเดือนนี้เงินเฟ้อผู้บริโภคประกาศออกมาเหลือ 3.7%จากเดิม 4%ทุกคนดีใจกันใหญ่ แต่ตลาดกลับไม่ตอบสนองตามนั้น เหตุผลคือนักลงทุนไม่ได้ถามว่าวันนี้เงินเฟ้อเท่าไหร่ แต่เขาถามว่าอีก 6 เดือนข้างหน้ามันจะไปทางไหน จะลงจริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตาชั่วคราว ตรงนี้แหละครับที่เริ่มเกิดความขัดแย้ง ตัวเลขจริงบอกว่าเงินเฟ้อกำลังชะลอ แต่ความคาดหวังของตลาดกลับยังไม่เชื่อ เขามองว่าเงินเฟ้ออาจจะกลับมาร้อนแรงอีก เพราะค่าแรงยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ราคาบ้านค่าเช่าบ้านยังไม่ลงจริง หรือราคาน้ำมันที่เด้งขึ้นมาทำให้ค่าใช้จ่ายการขนส่งเพิ่มขึ้น พอเป็นแบบนี้ต่อให้เงินเฟ้อเดือนนี้สวยหรู แต่ในใจของนักลงทุนก็ยังไม่มั่นใจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในตลาดการเงิน ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่คือสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อไป นี่คือการเปิดเผยความจริงของตลาดทองคำ เวลานักลงทุนเชื่อว่าอนาคตเงินเฟ้อจะยังสูงอยู่ แม้ปัจจุบันจะดูเหมือนลดลง เขาก็จะยังคงซื้อทองเก็บไว้ เพราะทองคือเกราะป้องกันในอนาคต ไม่ใช่เพียงตัวเลขที่ประกาศแล้วจบ แล้วจุดพลิกผันล่ะครับ อยู่ตรงไหน ลองคิดตามผมนะ สมมุติอีก 3 เดือนข้างหน้าเงินเฟ้อออกมาต่ำลงเรื่อยๆ แต่ราคาน้ำมันกลับพุ่งขึ้น เพราะตะวันออกกลางมีความตึงเครียด หรือสงครามยืดเยื้อทำให้ต้นทุนพลังงานกลับมาดันทุกอย่างขึ้น นักลงทุนจะยังเชื่อเงินเฟ้อที่ประกาศอยู่ที่ 3%หรือจะมองไปข้างหน้าว่าอีกไม่นานมันอาจเด้งกลับไป 5%ถ้าเป็นแบบนั้นทองคำก็อาจกลายเป็นที่พักเงินอีกครั้ง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เราเปิดทีวีเจอข่าวว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ลดลงทุกคนพากันยิ้มออก แต่พอเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตราคาของจริงกลับไม่ได้ลดลงเลย ข้าวของยังแพงขึ้นเรื่อยๆ น้ำมันแพง ค่าไฟสูง ค่าเช่าบ้านก็ไม่ยอมลง คุณจะยังเชื่อข่าว หรือจะเชื่อประสบการณ์จริงของกระเป๋าตังค์ตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่นักลงทุนทั่วโลกหันไปฟังเสียงของตลาดพันธบัตร เพราะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแบบหักเงินเฟ้อ หรือที่เรียกว่าดอกเบี้ยจริง มันสะท้อนความเชื่อของนักลงทุนในอนาคตได้ชัดเจนกว่า ถ้าเขาเชื่อว่าเงินเฟ้อจะกลับมาแรง ดอกเบี้ยจริงก็จะถูกกดลงต่ำ ทองก็จะได้แรงหนุนให้ราคาพุ่งขึ้น ในทางกลับกันถ้าความเชื่อมั่นเปลี่ยนไป ตลาดเชื่อว่า Fed จะกดเงินเฟ้ออยู่ได้ ดอกเบี้ยจริงพุ่งขึ้น นักลงทุนก็อาจเทขายทองอย่างรุนแรง คุณผู้ฟังลองนึกดูสิครับ จากที่เราเคยมั่นใจว่าทองจะขึ้นต่อ กลายเป็นว่าราคาหล่นวูบลงมาในเวลาไม่กี่วัน ฟังมาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังคงเริ่มเห็นแล้วว่า โลกของเงินเฟ้อไม่ได้วัดจากตัวเลขที่ประกาศออกมาทางหน้าข่าวเท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ เงินเฟ้อที่มองไม่เห็น เงินเฟ้อที่อยู่ในใจของผู้คน เงินเฟ้อที่ตลาดคาดว่าจะมาถึงในวันข้างหน้า คำถามคือเราจะรับมือกับความไม่แน่นอนนี้ยังไง ถ้าเราเชื่อในตัวเลขที่สวยหรู แต่ความจริงในตลาดบอกอีกอย่าง เราอาจพลาดโอกาสครั้งใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าเราฟังแค่ความกลัวของตลาดโดยไม่ดูข้อมูลจริง เราก็อาจพลาดจังหวะที่สำคัญเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ที่จะอ่านทั้งสองด้าน ดูทั้งตัวเลขปัจจุบันและจับตาความคาดหวังในอนาคต ใช้ดัชนีคาดการณ์เงินเฟ้อ ใช้ข้อมูลค่าแรง ใช้ราคาน้ำมัน ใช้การเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์และดอกเบี้ยจริง แล้วเราจะเห็นสัญญาณที่ชัดขึ้น คุณผู้ฟังครับ ผมอยากทิ้งท้ายไว้ว่า ในตลาดการเงิน ความจริงสำคัญ แต่ความเชื่อยิ่งสำคัญกว่า และทองคำก็คือกระจกสะท้อนความเชื่อนั้นอย่างตรงไปตรงมาเสมอ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณกำลังเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมทองคำถึงไม่เคยโกหก มันเพียงแต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คนทั้งโลกกำลังคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อไป แล้วในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่บทที่เข้มข้นกว่าเดิม เราจะพูดถึงกลยุทธ์การจัดพอร์ตทองคำในยุคที่ Fed ยังลังเล ว่าถ้าโลกกำลังเข้าสู่สภาวะใหม่ เราจะอยู่รอดได้ยังไง คุณผู้ฟังพร้อมไหมครับ ที่จะเปลี่ยนมุมมองจากแค่ราคาทองขึ้นหรือลง ไปสู่การวางแผนว่าเราจะใช้ทองคำอย่างไร เพื่อเอาตัวรอดในเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนที่สุดในรอบหลายสิบปี แล้วมาฟังตอนต่อไปด้วยกัน รับรองว่าเข้มข้นกว่านี้อีกแน่นอนครับ
กลยุทธ์พอร์ตทองยุค Fed ลังเล เล่นสั้นหรือถือยาวอย่างไรให้รอด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราพูดถึงการลงทุนในทองคำคำถามที่โผล่มาแทบทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าทองดีหรือไม่ดี แต่คือเราควรถือทองเท่าไหร่ และถือยังไงถึงจะปลอดภัย นี่คือปัญหาแรกของนักลงทุนในยุคที่ Fed กำลังลังเล เพราะการตัดสินใจของ Fed ไม่ได้เด็ดขาดเหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวบอกว่าจะคุมเงินเฟ้อด้วยการตรึงดอกเบี้ยให้สูง แต่พอเศรษฐกิจเริ่มชะลอ ก็มีเสียงการเมืองกดดันให้รีบลดดอกเบี้ย ผลคือความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์แบบนี้การจัดพอร์ตทองคำไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าเราใส่ทองมากเกินไป แล้ว Fed เลือกขึ้นดอกเบี้ยต่อ ทองก็มีโอกาสร่วงแรง แต่ถ้าเราไม่ใส่เลย แล้ว Fed กลับพลิกเกมลดดอกเบี้ย ทองพุ่งทันที เราก็จะพลาดโอกาสใหญ่ นี่คือความขัดแย้งที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกปวดหัว พวกเขาต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงและโอกาส บางคนบอกว่าถือทองยาวไปเลย ไม่ต้องคิดมาก แต่บางคนกลับเชื่อว่าต้องเล่นสั้น เก็งกำไรตามข่าว คุณผู้ฟังครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหน เรามาเปิดเผยความจริงกันดีกว่า จริง ๆ แล้วมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่เราสามารถวางกลยุทธ์ตามฉากทัศน์เศรษฐกิจโลกได้ ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่าย ๆ มีอยู่ 4 ฉากทัศน์ ฉากแรก เศรษฐกิจลงจอดนุ่ม Fed ยังคุมเงินเฟ้อได้ ดอกเบี้ยอาจคงอยู่สูงสักพักก่อนค่อยลดลง ถ้าเป็นแบบนี้ทองคำอาจไม่ได้พุ่งแรง แต่ก็ยังมีมูลค่าเป็นกันชนพอร์ต คุณผู้ฟังที่ชอบความมั่นคงก็ควรถือทองไว้บางส่วนอย่างน้อย 10-15% ฉาก 2 เศรษฐกิจถดถอยรุนแรง รายงานการจ้างงานเริ่มร่วง การบริโภคลดลง สถาบันการเงินเริ่มมีปัญหา Fed ถูกบีบให้ลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิด คุณผู้ฟังลองนึกภาพสิครับ เมื่อดอกเบี้ยจริงดิ่งลง นักลงทุนทั่วโลกจะแห่เข้าซื้อทองทันที ราคาทองอาจทะยานขึ้นแบบก้าวกระโดด ในกรณีนี้ คนที่มีทองติดพอร์ตตั้งแต่เนิ่นๆ คือคนที่รอด ฉาก 3 ภาวะเงินเฟ้อสูงต่อเนื่องแบบชะงักงันทางเศรษฐกิจ หรือที่หลายคนเรียกว่า ภาวะชะงักงันเงินเฟ้อ ค่าแรงสูงขึ้น ราคาน้ำมันยังร้อนแรง แต่เศรษฐกิจกลับโตช้า Fed กลายเป็นตัวละครที่ทำอะไรไม่ได้เต็มที่ จะขึ้นดอกเบี้ยก็กลัวเศรษฐกิจพัง จะลดดอกเบี้ยก็กลัวเงินเฟ้อระเบิด นี่คือสภาพที่ตลาดวุ่นวายที่สุด และทองคำจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามั่นคงกว่าเงินสด ฉากสุดท้าย ภาวะการคลังคลองเกม หรือที่เรียกว่า fiscal dominance รัฐบาลสหรัฐกู้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อใช้จ่าย แต่ Fed ไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่านี้ เพราะจะกระทบหนี้สาธารณะ ความเชื่อมั่นในดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน และเมื่อทุกคนรู้สึกว่าเงินกระดาษไม่มั่นคง ทองคำก็อาจกลายเป็นพระเอกที่กลับมานำตลาดอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนกำลังนั่งรถไฟเหาะไหมครับ ตอนแรกเรามองว่าทองอาจไม่จำเป็นมากนัก แต่พอได้ยินแต่ละฉากทัศน์ เราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า จริง ๆ แล้วเราพร้อมหรือยังถ้าโลกเข้าสู่ความผันผวนครั้งใหม่ และนี่คือจุดหักมุมที่ทำให้หลายคนตาสว่าง การลงทุนในทองคำไม่ใช่การเดาแค่วันพรุ่งนี้ว่าจะขึ้นหรือลง แต่คือการใช้ทองเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงในระยะยาว การถือทองไม่ใช่เพราะอยากรวยเร็ว แต่เพราะอยากให้พอร์ตเรารอดในวันที่ทุกอย่างสั่นคลอน สุดท้ายนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า ในยุคที่ Fed ยังลังเล ดอลลาร์เดี๋ยวก็แข็ง เดี๋ยวก็อ่อน เงินเฟ้อก็ยังไม่ชัดเจน คุณจะปล่อยให้อนาคตการเงินของคุณลอยตามกระแส หรือคุณจะเป็นคนที่วางแผนล่วงหน้า ปรับพอร์ตอย่างมียุทธศาสตร์ และใช้ทองคำเป็นเสาหลักในการป้องกันความไม่แน่นอน นี่คือตอนที่ 5 ของซีรีส์เมื่อ Fed สั่นคลอน และก็คือบทสรุปของทั้งซีรีส์ด้วยครับ หวังว่าทั้ง 5 ตอนที่ผ่านมา จะช่วยให้คุณผู้ฟังมองเห็นภาพใหญ่ของเกมดอกเบี้ย ดอลลาร์ และทองคำได้ชัดขึ้น อย่าลืมครับ ความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในยุคเศรษฐกิจโลกผันผวน และทองคำก็อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านพายุครั้งนี้ไปได้อย่างมั่นคง คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรครับกับกลยุทธ์ทองคำในพอร์ตของคุณ คุณเป็นสายเก็งกำไรที่ชอบความตื่นเต้น หรือเป็นสายถือยาวที่มองหาความมั่นคง มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยในคอมเมนต์ครับ และแน่นอนฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ เกี่ยวกับราคาทองคำดัชนีดอลลาร์ ดอกเบี้ย Fed เงินเฟ้อ และเศรษฐกิจโลก เพราะในเกมนี้ คนที่เข้าใจการเคลื่อนไหวของเงินไม่ใช่แค่รอด แต่ยังสามารถใช้โอกาสสร้างอนาคตที่มั่นคงได้ด้วย แล้วพบกันในซีซั่นถัดไปครับคุณผู้ฟัง